เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็มาที่ดอยแม่สลองนะมา อ่านพระไตรปิฎกเล่มที่30ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะซึ่งก็ถือว่าเป็นวิชาชีวิตตอนที่113นะ วิชาชีวิตก็เป็นวิชาเกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะเป็นเรื่องของกายและจิตนะเป็นเรื่องของ จุดมุ่งหมายนะใน ความประสงค์ นะความประสงค์ของการดำรงชีวิตนะว่าชีวิตนั้นก็พึงจะต้องแบบได้มีความ ประสบความสำเร็จนะประสบความสำเร็จ มีความ เบิกบานนะในการดำรงชีวิตอยู่ นะ ก็มีความไม่หวาดหวั่นอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งสิ้น นะแต่ว่าชีวิตที่จะประสบความสำเร็จได้ มีความสุขได้เบิกบานได้นั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นชีวิตที่มี อยู่ในความไม่ประมาทนะ อยู่บนพื้นฐานของจิตใจที่ดีงามมีความ เมตตา นะชีวิตที่จะประสบความสำเร็จนั้นเนี่ย ก็จะต้องเป็นชีวิตที่มีความ เบิกบานนะเบิกบาน แช่มชื่นนะ ก็เพราะฉะนั้น นี่แหละคือ จุดประสงค์หลัก ของวิชาชีวิตที่ เรา อยากจะได้พูดกันนะ ว่าชีวิตนั้นมันก็ต้องแบบมีความ ภาคเพียรนะ มี ความมั่นใจว่า เราเกิดมาในโลกใบนี้แล้วนะเราก็อยู่กันแค่ไม่เกิน100 ปี หลังจากนั้นเราก็ต้อง ลาลับจากโลกนี้ไปด้วยกันทุกคนนะ เพราะฉะนั้น เราก็พึงที่จะต้องแบบ ยังไงอ่ะมีความแบบ สั่งสมคุณงามความดีไว้นะเป็นเสบียงบุญ ในโลกหน้าในภพหน้าถ้าหากว่าเราทำดีแล้ว นะมีทำดีแล้วสั่งสมคุณงามความดีแล้ว ถึงคราที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือถึงคราวชราภาพไป จะต้องลาลับจากโลกนี้ไปเนี่ยเราก็จะได้แบบไม่ต้องสะดุ้งกลัว ไม่หวาดหวั่นไม่ต้องหวาดหวั่นไม่ต้องหวาดเสียวไม่ต้องตกใจไม่ต้อง สะทกสะท้าน ไม่ต้องแบบว่า มี กลัวจนขนพองสยองเกล้านี่เราก็ไม่ต้องนะไปแบบ ผู้เดียวอย่างสง่างามเหมือนนอแรดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ชีวิต ที่ประสบความสำเร็จดีงามก็ต้องเป็นชีวิตที่ มีสตินะมีสติ เป็น ชีวิตที่ อยู่ด้วยกันแบบ พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูล นะไม่มีความตระหนี่ จนเกินไป นะเห็น ความเป็น อยู่ของเพื่อนมนุษย์เนี่ยเหมือนกับเป็นอะไรอ่ะ เป็นเพื่อน ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย นะเรามาอยู่ในโลกใบนี้นะก็เพียงชั่วคราวเท่านั้น นะเขาบอกว่าเราอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเหมือนกับ อยู่บ้านเช่านะซึ่ง เราก็ไม่สามารถที่จะเอาบ้านหลังนี้ไปได้ในชาติหน้า เราก็ต้องทิ้งไว้ในชาตินี้แหละนะก็เหมือนกับโลกนี้เป็นบ้านเช่า เพราะนั้นมองโลกให้มีความ งดงามเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่ามัน ไม่ใช่ของเรา ทั้งสิ้นเลยนะวันนี้ได้มาอยู่ในท่ามกลางไร่ชาแล้วก็ แทรกซ้องไปด้วยเสียงของสายลมนะเมื่อกี้ก็มีสายฝนโปรยปลายมาเล็กน้อยตอนนี้ก็หยุดให้เราได้นี่ นะก็ คือแบบเสียงของสายลมกระทบต้นไม้ใหญ่นะก็ ใบไม้กระทบกันก็เป็นเสียงนะ ในบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ไม่ร้อนนะไม่ร้อนนะอย่างที่พวกเราได้เห็นนะความงดงามของธรรมชาตินะเพราะว่าธรรมะก็คือธรรมชาติที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสไว้นะว่า ธรรมะ นะธรรมะก็คือ ธรรมชาตินั่นเอง นะเพราะฉะนั้น ในการดำรงชีวิตนั้นเนี่ย ในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนกับพระปิงคิยะ ทรงตรัสสอนกับพระปิงคิยะในเรื่องของ ให้พระปิงคิยะเนี่ยจงเพ่งพิจารณา อยู่ในความไม่ อยู่ในความไม่ประมาทนะแล้วก็ ละตัณหานะกิเลสตัณหาความโลภความโกรธ ความหลง นะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทรงตรัสสอนกับ พระ โทตกะนะสอนกับพระโทตกะว่าให้เป็นผู้ที่มีปัญญารักษาตนนะเป็นผู้ที่มีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน นะเร่งทำความเพียรอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็ทรงสอนพระอาชิตะ สอนพระอาชิตะในเรื่องของว่าโลกนี้ถูกอวิชชาห่อหุ้ม นะโลกมีความไม่สดใสขุ่นมัวเพราะความตระหนี่และความประมาท เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าก็ตรงข้ามกันอุปมาอุปไมยถ้าโลกนี้อยากให้สดใสโลกนี้มันก็คงจะต้องอยู่ด้วยความมีเมตตาความช่วยเหลือเกื้อกูลและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเองเหล่านี้เป็นต้น นะในส่วนของการตรัสกับพระอาชิตะนะ ในเรื่อง นี้นะก็ ทรงตรัสว่าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบอาชิตะว่าโลกถูกอวิชชาห่อหุ้มไว้ โลกไม่สดใสเพราะความตระหนี่และความประมาท นะเราเรียกความอยากว่าเป็นเครื่องฉาบทาโลกไว้ นะทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลกนั้นเหล่านี้เป็นต้น นะแล้วได้ทรงตรัสสอนกับพระโทตกะนะหรือว่าให้เป็นผู้ที่มีปัญญารักษาตนมีสติ มีความเพียรนะ ว่า โทตกะ เธอพึงเป็นผู้มีปัญญารักษาตน มีสติ จงทำความเพียร ในที่นี้แล บุคคลได้ฟังเสียงจากที่นี้แล้วพึงศึกษาธรรมเป็นเหตุดับกิเลส เพื่อตน นะให้เรามีปัญญารักษาตนมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะเพราะว่าถ้าหากว่า เราอยู่กับปัจจุบันขณะนะไม่ไปคิดถึงอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงด้วยความกังวลใจ หรือหวนไปคิดถึงอดีตถึง ความผิดหวังในอดีตหรือความผิดพลาดในอดีต เกิดความเสียใจเศร้าใจ พุทธองค์ก็ทรงตรัสสอนกับพระ โทตกะว่า เธอนั้นเนี่ยก็พึงจะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันขณะนะอยู่กับปัจจุบันขณะ นะมีสติระลึกรู้นะ เพ่งทำความเพียรให้จงดี นะ แล้วก็ทรงตรัสสอนกับพระปิงคิยะนะ ในหน้า330ว่า ปิงคิยะ เธอจงเพ่งพิจารณาหมู่มนุษย์ผู้ถูกตัณหาครอบงำจิตเกิดความเล่าร้อนถูกชราครอบงำแล้ว ปิงคิยะเพราะฉะนั้นเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท และตัณหาเสียให้ได้เพื่อจะไม่เกิดอีกต่อไปนะเพื่อความ สิ้นภพสิ้นชาติต่างๆเหล่านี้เป็นต้น พุทธองค์ทรงตรัสว่าบุคคลที่ไม่หวั่นไหวเพราะทราบชัดถึงฝั่งโน้นและฝั่งนี้นะในโลกเนี่ยก็สามารถที่จะข้าม ชาติชรามรณะได้คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองนะ พระผู้มีพระภาคตรัส ว่าเรากล่าวว่าบุคคลผู้ไม่มีความหวั่นไหวในโลกไหนๆเพราะทราบชัดถึงฝั่งนี้และฝั่งโน้นในโลก บุคคลนั้นเป็นผู้สงบ ไม่มีทุกข์ ชื่อว่าข้ามชาติและชราได้แล้วเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นขอให้เราอยู่ในความ ไม่หวั่นไหว นะอยู่ในความไม่หวั่นไหวขอให้เรานั้นนะ กระทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเพียร นะมีจิตที่ไม่ย่อหย่อนนะไม่ประพฤติเกียจค้าน มีความเพียรมั่นคงนะนี่ก็เป็นคือในเรื่องของ ฉันทวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยนะในอิทธิบาทสี่เนี่ยถือว่าเป็น หลักที่มีความสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของ ทั้งฉันทะทั้ง วิริยะแหละนะก็ สำคัญหมดนะสำคัญหมด นะเพราะชีวิตนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องใช้หลักอิทธิบาทสี่นะเป็นตัวขับเคลื่อนนะถ้าหากว่าเราไม่มีอิทธิบาทสี่แล้วเนี่ย เราก็จะทำงานอะไร ได้ยากได้ลำบากอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นถ้อยคำของพระปัจเจกพุทธเจ้านะอยู่ในหน้า 487 ว่าพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า พึงตั้งความเพียรเพื่อบรรลุประโยชน์อย่างยิ่งมีจิตไม่ย่อหย่อนไม่ประพฤติเกียจคร้าน มีความภาคเพียรมั่นคงเข้าถึงเรี่ยวแรงและกำลังแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวนะ ประพฤติอยู่ผู้เดียวนะตายก็ตายคนเดียวนะตายก็ไม่ ต้องสะดุ้ง ไม่ต้องหวาดหวั่นไม่ต้องหวาดเสียวไม่ต้องตกใจไม่ต้องสะทกสะท้านนะ ไม่ต้องกลัวความขนพองสยองเกล้าไม่ต้องกลัว เราประพฤติดีแล้วเราก็ ไปได้ใน สิ่งที่ดีงามอย่างแน่นอนนะอันนี้ก็มีถ้อยคำแต่เป็นคำอธิบายเป็นคำอธิบายในอรรถกถาจารย์ได้อธิบายไว้นะในหน้า 499 ว่า คำว่าไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิต หมายความว่าในเวลาจบชีวิต ก็ไม่สะดุ้งไม่หวาดหวั่นไม่หวาดเสียวไม่สะทกสะท้านไม่ตกใจไม่หวาดกลัวไม่ขลาดไม่หวาดเสียวไม่สะดุ้งไม่หนี หมดความขนพองสยองเกล้า รวมความว่าไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิตจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด ตายก็ตายไปคนเดียวเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความมีความภาคเพียรนะในการทำคุณงามความดีในการสั่งสมบุญกุศล นะในการสวดมนต์เจริญภาวนา ในการช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะว่า ชีวิตแต่ละชีวิตนั้นมีความ หนักหนาสาหัสทุกข์ยากแสนเข็ญหลวงพี่มีเพื่อนรุ่นน้องนะ เพื่อนรุ่นน้องซึ่งแบบว่าตอนนี้ก็ไม่มีงานทำเพราะอายุมากแล้วก็มีพ่อเป็นอัมพาต ติดเตียง นอนติดเตียงน้องชายอายุเพิ่งไม่ถึง50ก็ติดเตียงอีก นะแล้วเขาก็ไม่ เงินจะมีซื้อแพมเพิร์สก็ยังไม่มีเลยอะไรเงี้ยแบบบางทีน้องเขาบอกว่าเขาต้องถึงก็อดข้าวเพื่อจะหาเงิน ซื้อแพมเพิร์สให้พ่ออะไรเงี้ยโอ้โหเราบางทีฟังแล้วมันทุกข์ของคนแต่ละคนเนี่ยมันมีไม่เหมือนกัน บางคนก็ เพื่อนบางคนก็มีเงินตั้ง 50-60 ล้านเนี่ย มีเงิน50-60 ล้านยังทุกข์อย่างแสนสาหัสเลยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็ ลูกสาวของเพื่อนคนเนี้ยที่มีเงิน50-60 ล้านเนี่ยไปมีแฟนเป็นสามีเป็นชาวต่างชาติ นะแล้วก็แบบว่ามันมีปัญหาครอบครัว แล้วก็มีลูกด้วยกัน สองคน นะแล้วก็เนี่ย ช่วงวันหยุดยาวเนี่ย คนที่เป็นยายคือเพื่อนของหลวงพี่เนี่ย ก็อยากให้หลานมาหาที่เมืองไทยทั้งสองคน ไอ้หลานคนโตก็ทะเลาะกับแม่แม่ก็ไปฟ้อง พ่อที่เป็นชาวอังกฤษที่เป็นพ่อ พ่อก็เลยไม่ให้ลูกไอ้หลานคนโตมาให้แต่ไอ้หลานคนเล็กมา ยายนี่ที่เป็นเพื่อนหลวงพี่ก็เสียใจแบบ ทำไมเป็นอย่างนี้นอแล้วก็ไอ้เจ้าสามีชาวต่างชาตินี่ก็แสบ นะ ขอหย่ามันก็ไม่ให้หย่าอีก มันจะเอาตังค์หรือไงก็ไม่รู้แหละนะเราก็ไม่รู้ได้เพราะว่าบางทีความทุกข์ของคนแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แม้แต่บางที สาวสวยๆระดับ ดูแล้วในรูปก็ระดับดารานะเมื่อเช้าเพิ่งอ่านข่าวเจอที่แบบดารา ต่างประเทศเนี่ย เขาเบื่อภรรยาเขาแต่ภรรยาเขาก็สวยแบบนางงามเลยอ่ะ ก็ขอฟ้องหย่าแล้วภรรยาก็ขอค่าเลี้ยงดู ไม่รู้ว่าตกแล้วประมาณ ก็มีลูกด้วยกันด้วยก็ขอค่าเลี้ยงดูเดือนละ6 ล้านบาท นะแล้วตอนนี้ก็เคลียร์กันได้แล้วนะเคลียร์กันได้แล้ว เพราะฉะนั้นโอ้ชีวิตแต่ละคนบางคนที่แบบว่ายากจนข้นแค้นไม่มีตังค์ขนาดจะซื้อแพมเพิร์ส ต้องกินข้าวต้มกับน้ำปลาอะไรเงี้ยกับคนที่แบบ จะต้องจ่ายได้ถึง เดือนละ6 ล้านบาท แต่ละคนก็มีความทุกข์หรือแม้แต่คนที่มี50-60 ล้านอย่างเพื่อนหลวงพี่เนี่ยก็มีความทุกข์อย่างแสนสาหัสเพราะว่า ไอ้ลูกเขยที่เป็นชาวต่างประเทศไม่ยอมหย่าให้กับลูกสาว อะไรเงี้ยแล้วแบบมันหลานมันก็ขาดความอบอุ่นอะไรต่างๆเพราะนั้นแบบคนเรามัน มีความทุกข์ด้วยกัน ทุกผู้ทุกคนนะเพราะนั้น ก็ขอให้เรานั้นเนี่ย ได้ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจนะในความเป็นจริงของชีวิตในโลกธรรม8ว่า โลกนี้มีสุขกับทุกข์เป็นของคู่กันมีนะสุขกับทุกข์มันต้องคู่กันไม่ว่าคนรวยคนจนก็ทุกข์ไปคนละแบบ ไอ้คนจนก็ทุกข์แบบไม่มีจะกิน ไอ้คนรวยมันก็ทุกข์แบบปัญหาครอบครัว นะแต่ไอ้คนจนบอกว่าโอ้โหให้ผมมีปัญหาครอบครัวขอให้ผมมีตังค์ดีกว่าพี่หลวงพี่ นะมันก็แต่ละแบบอะนะ เพราะนั้นแบบบางทียัง คิดตลกตลกเลยว่าก่อนมาเกิดนี่ไม่รู้ว่า พวกเรานี่ตกลงกับโยมบาลมาเปล่าว่า ขอให้ผมรวยก็ได้แม้ครอบครัวแตกแยก ไอ้บางคนก็บอกว่าขอให้ครอบครัวผมอบอุ่นแล้วกันผมจนก็ไม่เป็นไร ไอ้บางคนก็บอกว่า ขอให้ดิฉันสวยเถอะ เกิดมาได้สามีจนก็ไม่เป็นไรหรือว่าฉันจนก็ไม่เป็นไร นะ แล้วพอออกมาพอมาเกิดในโลกใบนี้เป็นไปตามนี้ คือสวยแต่จน หรือว่าครอบครัวอบอุ่นแต่จน หรือว่าแบบ รวยแต่มีปัญหาครอบครัว มันก็เป็นไปตามที่ตกลงมากับ ยมทูตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้มันอาจจะเป็นการคิดแบบ คิดเอาเองอ่ะคิดเอาเองแต่มันก็ไม่ถึงกับเพ้อเจ้อนะแต่ว่ามันอาจจะมีการตกลงกันก็ได้ นะมันเนี่ยอาจจะมีการตกลงกันได้เพราะมันมีเรื่องเล่า มันมีเรื่องเล่าที่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีลูกศิษย์2 คนจบชั้นปริญญาโทเคยเรียนปริญญาโทด้วยกันแล้วตอนเป็นแฟน ก็มีความรักกันเป็นอย่างดีเลย รักกันมากเลยนะพบรักกันในชั้นปริญญาโทแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ย แล้วพอมาภายหลังเรียนจบแล้วไปทำงานแล้วผู้ชายไปมีผู้หญิงอื่น ผู้หญิงก็เสียใจว่า ไม่รู้จะไปคุยกับใครคุยกับพ่อแม่ก็ไม่ค่อยนั้นก็เลยมาหาอาจารย์มาปรึกษาอาจารย์ว่าเนี่ยเล่าเรื่องให้ฟังว่าตอนเนี้ย แฟนแบบว่าไปมีผู้หญิงอื่น อาจารย์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าไม่แน่หรอก ในอดีตชาติเนี่ย เธอทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็นนางฟ้ากับเทวดาอยู่บนสวรรค์แล้วก็แบบว่าแบบมันมีแต่ความสุขเหลือเกินน่ะก็เลยแบบอยากจะรู้ว่า เฮ้ยความทุกข์ในโลกมนุษย์มันเป็นยังไงก็จะลองดูไหมอ่ะลองดูไหมว่าถ้าเกิดว่า ความอกหักในโลกมนุษย์มันจะทุกข์แค่ไหน นะก็เลยตกลงกันทั้งคู่ทั้งเทวดานางฟ้าคู่นี้ก็เลยลงมาเกิดมาเป็นมนุษย์ผู้หญิงผู้ชายในโลกใบนี้ แล้วต่อมา ผู้ชายก็ เป็นคู่รักกันแล้วต่อมาผู้ชายก็ไปมีผู้หญิงอื่น อาจารย์บอกว่า เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เธอตกลงกันมาบนสวรรค์ก็ได้เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เป็นครูของเธอที่จะสอนให้เธอรู้ว่า ความทุกข์จากการอกหักนั้นมันเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามขอให้เธอเนี่ยขอให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเธอจงพึงได้แบบอย่าได้ไปตำหนิติโทษเขา นะก็ทำดีกับเขาแล้วกัน นะให้เกียรติเขาผู้หญิงก็ทำตามที่อาจารย์ว่าก็ดีก็คือก็ดีกับผู้ชายคนนี้อ่ะมีอะไรก็ดีด้วย จนตอนหลังผู้ชายก็เกรงใจอ่ะเลิกกับผู้หญิงคนใหม่มาอยู่กับคนเดิมเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นวิชาชีวิตในวันนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 30นะที่ หลวงพี่ได้กล่าวเรื่องราวที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระปิงคิยะว่าให้เธอนั้นเนี่ยพึงพิจารณานะอยู่ในความไม่ประมาทนะ ตรัส สอนกับโทตกะว่าให้เธอนั้นเนี่ยพึงเป็นผู้มีปัญญารักษาตนนะมีสติทำความเพียร แล้วก็ตรัสกับพระอาชิตะว่าโลกนั้นถูกอวิชชาห่อหุ้มโลกมันไม่สดใสเพราะความตระหนี่ และความประมาท เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากทำให้โลกสดใสเราก็พึงเป็นผู้ที่มีใจเมตตาอยู่ในความไม่ประมาท มีสติปัญญาระลึกรู้นะมีสติปัญญารักษาตนทำความเพียร นะ และเมื่อถึงคราสุดท้ายของชีวิต ก็จักได้ไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิตไม่หวาดหวั่นไม่หวาดเสียวไม่ตกใจไม่สะทกสะท้านไม่ต้องขนพองสยองก้าวสามารถที่จะเดินทาง ไปสู่สวรรค์คนเดียวได้เหมือนนอแรดเหล่านี้เป็นต้นคือแรดมันมีนอเดียวไม่มีสองนอ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเนื้อหาสาระสำคัญที่คุณพี่ได้หยิบยกให้ฟังในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ขอได้โปรดมารับในผลบุญนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร